การเดิมๆที่เดิมๆทำให้ฉันคิดถึงใครอยู่ภายในใจอยู่ในใจยังจดจำทุกเรื่องราวภาพนั้นยังคงเป็นเธอที่ฉันคงไม่ได้เจอไม่มีทางอีกแล้ว อยู่กับฉากเดิมๆที่เดิมๆวนแบบนี้ทุกครั้งไปอยู่ภายในใจแค่ในใจยังไม่ลืมภาพอดีตรักนั้นที่เราเคยผ่านรักนี้ที่ไม่มีทางทำให้ดีกว่านี้
E F M เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ เริ่มต้นกันนะคะคุณผู้ฟังกับชั่วโมงแรกของเรานะคะบ่ายสามโมงกับอีกสามสิบสองนาทีนะคะปิดท้ายกันที่คนหรือไมโครเวฟนะคะก่อนหน้านั้นเราไล่กันมาเลยนะคะตั้งแต่รักแรกสำหรับเพลงของน้องนนท์จากรักแรกโคตรลืมยากนะคะต่อกันที่อาจเป็นเพราะฉันเองนะคะความจริงสำหรับใครที่อยากฟัง Room สามสิบเก้าแว่นใหญ่อะก็จัดไปนะคะไม่บอกเธอสำหรับเพลงนี้นะคะแล้วก็มาต่อกันที่บรรยากาศนะคะก็บรรยากาศวันนี้ก็เป็นยังไงก็ต่างคนต่างรับรู้กันเอาเองนะคะส่วนคนหรือไมโครเวฟเป็นเพลงปิดค่ะก็ผ่านมาเรียกได้ว่าครึ่งสัปดาห์
ครับ
วันวันพุธเนี่ยเราจะนับว่ามันเป็นวันครึ่งสัปดาห์ถูกไหม
ครับ
ของวันทำงานแต่ว่าจริงๆแล้ววันทำงานของ week เนี้ย ตามเพิ่งผ่านไปได้วันครึ่ง <laughs> เพราะวันจันทร์แทบไม่นับ
อะฮะ
วันจันทร์เราแทบไม่นับเป็นวันทำงานเนาะ
ครับ
<coughs> แต่ว่าการดำเนินไปของสัปดาห์มันก็ต้องนับถูกไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นอ้อมก็ไม่แน่ใจว่าตอนนี้คุณผู้ฟังกำลังรู้สึกยังไงคือร่างกายเราบางทีมันก็ตึงโดยที่เราไม่รู้ตัวป่ะ
อือฮึ
โดยเฉพาะพอเราทำงานมาหนักๆหรือว่ากดหกหกเมื่อคืนน่ะเครียด กดตัวเกร็งเลยเออว่าจะคำนวณยังไงดีเอ๊ะจะยังไงอาจจะเครียดว่าอยากก็อยากกดเนาะแต่แบบเอ๊ะเงินมันก็ต้องใช้ใจก็ไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้ก็ต้องคิดแล้วคิดอีกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ครับ ถูกๆ ใช่ครับ
มันก็เลยอาจจะทำให้ตัวเกร็งเครียดเพราะฉะนั้นถ้าถามคุณว่า ถ้าตอนนี้คุณไม่ได้ขับรถอยู่แต่ถ้าขับรถอยู่นะสะบัดมือสักหน่อยไหมพี่ขวงลองสะบัดมือไหมมันจะช่วยไหม
อือฮึ ใช่ มันช่วย มันช่วย
อันไหนลองสิสะบัดมือสะบัดข้อมือค่ะคุณผู้ฟังแต่อย่าอย่าปล่อยไปทั้งไหล่นะคะเดี๋ยวไปโดนหน้าคนอื่น
อืม
อ่าใช่ไหมถ้าเกิดว่าเลยมีระยะใกล้เคียงอ่ะน่าจะฟาดหน้ากันแล้วเดี๋ยวจะได้ปล่อยหมัด
ใช่ ใช่
ถูกไม่คุ้มแต่เนี่ยสะบัดสะบัดข้อมือนะพี่ขวงคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
ลองทำไปด้วยกันดูนะคะเพราะว่ามันอาจจะช่วยได้แล้วถ้าเกิดว่าข้างตัวคุณไม่มีใครคุณยืดแขนนิดนึงแล้วคุณสะบัดแขนทั้งแขนเลยอ่ะแต่ว่าใช้เฉพาะจากศอกลงไปก็ได้นะแบบออกแรงเฉพาะตรงแบบให้มันเขย่าเขย่าตรงศอกอ่ะ
ใช่
มันมันน่าจะผ่อนคลายไหมกวงว่าคุณผู้ฟังว่า
ๆยืดเส้นยืดสายสักหน่อยอืม
มันน่าจะช่วยเนาะ
ใช่ครับ
คิดว่าน่าจะช่วยแหละทำทีละข้างก็ได้เพราะถ้าเกิดอยู่ๆลุกขึ้นมาทำเลยเดี๋ยวเพื่อนโต๊ะข้างๆอ่ะหรือคนที่นั่งอยู่คนอื่นจะรู้สึกอะไรถูกไหมมันจะดูผิดปกติทันทีเพราะบางคนอยู่ในออฟฟิศอ่ะ
ครับ
แล้วถ้าคุณประชุมอยู่คุณทำอะไรไม่ได้สิ่งที่เขาไม่เห็นแน่นอนค่ะคุณผู้ฟังส่วนล่างของเรา
อืม
ใต้โต๊ะคุณหมุนหมุนข้อเท้าอ่ะหมุนข้อเท้าพี่กวงช่วยไหม
ใช่ ช่วยๆ
หมุนข้อเท้าแต่ไม่ต้องไขว่ห้างนะ
อือฮึ
คือยืดเท้าไปแล้วก็เอาส้นวางไว้ที่พื้นแล้วก็งัดปลายเท้าขึ้นมา
อืม
แล้วก็แกว่งไปหรือเกร็งมันขึ้นมาหน่อยให้อยู่เหนือพื้นไปเลยป่ะสักสักฟุตหนึ่งอ่ะถ้าเกิดว่าตัวไม่ขยับมากอ่ะ
อา อือฮึ
แล้วบิดข้อเท้าไปอ้อมเชื่อว่าคนเรามี skill การเอาตัวรอดเราก็อาจจะทำกันอยู่แต่บางทีเราลืมทำไหมและยิ่งโดยเฉพาะถ้าเราประชุมอยู่เครียดๆอ่ะ
อือฮึ
เราจะจับจ้องอยู่แต่กับการประชุมป่ะ
ถูก
ไหล่ตึงกันไปเลยนะ
จริงครับ
ไหล่ตึงแล้วก็แบบนั่งฟังอ่ะทั้งๆที่ฟังไปก็ไม่ได้ชอบอะไรเลยนะแต่ต้องฟัง
ใช่
แล้วตาต้องแป๋วเพราะ ถ้าตาไม่แป๋วดูมี attitude
ใช่ ๆ ๆ ตาปรือ ๆ ง่วง ๆไม่ได้
ดูมี attitude ไงไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้นะคะคุณผู้ฟังพอบ่าไหล่เราตึงเพราะเราไม่รู้ตัวบางทีเรากำลังมีความสุขอยู่บ่าไหล่เราก็ตึงนะบางทีเราไม่รู้ตัวจริงๆมันเกร็งไปหมดอ่ะคุณผู้ฟังผ่อนตัวเองนิดนึงเอาจริงๆนี่นี่อยากให้ผ่อนเพราะมันมาครึ่งทางของอาทิตย์แล้วพี่กวง
อืม ครับ
อ่ะพอคุณยืดไหล่อ่ะยืดหลังคุณผู้ฟังมาถึงวันนี้ให้ยืดหลังก่อนอ่ะยืดหลังคุณผู้ฟังนั่งตรงๆพอคุณได้ยืดอ่ะแล้วคุณหมุนไหล่เบาๆอ่ะคุณว่ามันช่วยไหม
อือฮึ ช่วย
คุณผู้ฟังลองดูว่ามันช่วยไหมจะหมุนสองข้างหรือข้างเดียวก็ได้ทำช้าๆไม่ต้องหักโหมนะคะเพราะว่าอยู่ๆทำพรวดพลาดเดี๋ยวกระโดดดังกรอบใช่ป่ะค่อยๆคือเปลี่ยนอิริยาบถนิดนึงอ่ะเปลี่ยนมันอย่างละนิดแล้วสมมติเท้าเมื่อกี้คุณหมุนขวาคุณก็สลับมาหมุนซ้ายนิดนึงแต่ในทุกการเคลื่อนตัวไม่ต้องโจ่งแจ้งนะคะเพราะเราอยู่ร่วมกันในสังคม
อือฮึ ครับ
เอ่อไม่ใช่ชั่วโมงแอโรบิกค่อยๆทำไปส่วนคนที่ขับรถอยู่อ้อมว่าถ้ารถติดยกเท้าได้ข้างหนึ่งทีละข้างแต่ถ้าเหยียบคันเร่งอยู่หรือเหยียบเหยียบเบรกอยู่เอ่อใส่ตัวพีก่อนนะคะ
ครับ
น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าอยู่จะเรื่องพรวดพลาดไปเดี๋ยวจะชนคันหน้าส่วนใครที่เอ่ออยู่บนรถไฟฟ้า
ครับ
บิดได้นะนิดๆหน่อยๆ
ได้ ๆ นิดหน่อยอืม
ก็คือบิดข้อมืออะสมมตินั่งเอาข้อมือขึ้นมาไม่น่าเชื่อนะว่าคนเราอยู่กับร่างกายอะแต่เราลืมว่าเขาเมื่อย
อือฮึ
เราลืมว่าเขาตึงถูกปะ
ใช่
คุณกวงว่าลืมไหม
ลืม บางทีเราก็จะลืม
ลืมไปเลยอะคือเราอัตโนมัติไม่สนใจเขามากกว่า
ใช่ ใช่อืม
คือเราอัตโนมัติไม่สนใจเพราะฉะนั้นพอมันผ่านมาครึ่งสัปดาห์อยากให้คุณผู้ฟังสนใจร่างกายของเรานิดนึงเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ คุณเคยนั่งกินข้าวคนเดียวกันไหม พี่ขวงนั่งกินข้าวคนเดียวไหม
เคยสิ
เคยใช่ไหม
อือฮึ
แต่ในส่วนใหญ่เราจะนั่งกินข้าวสมมติเรามาออฟฟิศ
ครับ
เราก็จะนั่งกับเพื่อนฝูง
ใช่ๆ
สามคนสองคนหนึ่งคน คือนั่งแบบมีเพื่อนอีกคนหนึ่งแล้วถามว่าเรานั่งกินข้าวกับเพื่อนเรานั่งอะไรเมา
อือฮึ
ชิดแชทไปเรื่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ถูกไหม
ใช่ครับ
เราก็จะเมา เราไม่เคยสังเกตว่าเรากินข้าวอร่อยไหมปะ
ไม่นะตลอด
ไม่รู้ว่าอร่อยแต่มันไม่ได้ละเมียดไง
อือฮึ
มันไม่ได้อยู่กับคำข้าวนั้นเลยอ่ะ
ใช่ๆไม่โดยเฉพาะเวลาที่มากินข้าวที่ออฟฟิศจะไม่ค่อยนั่นนะก็คือจะกินให้มันจบๆ
ใช่ใช่ จะกินให้จบแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถคุยได้ไง
<chuckles> ใช่ๆ
แล้วเราจะไม่ได้ลิ้มรสอาหารจริงๆอ่ะแบบสนใจมันถูกปะ
อือฮึ ครับ
ถูกไหมแล้วกินไปคอบ่าไหล่ก็ตึงนะพอรีบ แล้วก็ต้องเมาด้วย
อือฮึ
ถูกไหมยิ่งอยู่หลายคนยิ่งแบบฟังเพื่อนเพลินนะคุณผู้ฟังเป็นหรือเปล่าล่ะลงไปกินร้านอาหารก็เหมือนกันรีบกินเพราะเดี๋ยวต้องขึ้นมาทำงานเมาก็อยากเมาป่ะ
ใช่ๆ อืม
และหรือต่อให้คุณอยู่คนเดียว คุณเคยกินข้าวคนเดียวจริงๆโดยที่ไม่ดูโทรศัพท์ไหม ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้กินข้าวถ้ากินที่บ้านคนเดียวเปิดทีวี
อืม
หรือเปิด YouTube ช่องที่ไม่ได้ดูป่ะ
ใช่
เปิดซีรีส์ป่ะ
ใช่
ไม่นับฟังเพลงนะเพราะฟังเพลงมันจะส่วนใหญ่จะทิ้งเพลงแล้วไม่ได้ดู เอ็ม วี จะเอาแต่เสียงใช่ป่ะ
ใช่ๆๆ
แต่ถ้าตาบางคนอ่านหนังสือไปกินไป บางคนดูทีวีไปกินไปถูกไหม
ใช่ครับ
บางคนแชทไปกินไป
ถูก
เราแทบไม่ได้อยู่กับตัวเองจริงๆเลยป่ะพี่ขวง
อืม
และถ้าสังเกตนะคะคุณผู้ฟัง เมื่อไหร่ที่เรา <coughs> ลองสนใจข้าวเราจริงๆอ่ะสักสองคำเอง สนใจในที่นี้คือ เคี้ยวแล้วให้รู้ว่าเคี้ยวอ่ะ มันจะบ่าไหล่ที่เคยตึงอยู่ๆมันจะเบาขึ้นมาเลยนะคุณผู้ฟังมันเหมือนแบบตอนที่เราดูอ่ะมือเราจะกดถูกไหม
อือฮึ
ไหล่มันก็ใช้บ่ามันก็ใช้ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็เคี้ยวไม่รู้ตัวเพราะว่าตามันดูอันนั้นอ่ะใจมันก็ลอยไปอันนั้นใช่ป่ะอยู่ในจออยู่ในเรื่องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าลองไม่ดูอะไร และพอเราตักข้าวเข้าปากอ่ะแล้วเราลองสนใจแต่ รสชาติในปากหรือการขยับของปากพี่ขวงคุณผู้ฟัง
ครับ
อยู่ๆบ่าไหล่มันก็คลายนะ
อืม
และชั่วขณะนั้นเราทำได้เรื่อยๆอ่ะมันช่วยเรื่องกล้ามเนื้อเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟังการการลดการตึงของกล้ามเนื้อมันมีผลนะทำให้การปวดหัวตัวร้อนบางทีมันเบาลงนะ
ครับ
อันนี้บอกบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนคุณผู้ฟังบอกว่านี้เป็นอะไรวะเนี่ยมาถึงมาบอกว่าให้หายใจ
อืม
เอ้ยไม่ให้ให้ออกกำลังให้ไม่ได้ออกกำลังด้วยนะให้ขยับปะเพราะว่า เราว่าเราลืมกันนะคุณผู้ฟังพอเราออกมาจากระบบของ work from home กลับมาออฟฟิศอะ เราก็จะกลับมาเป็นออฟฟิศซินโดรม ใช่ไหมพอนั่งทำงานกันอย่างบ้าคลั่ง
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
นั่งแล้วไม่ลุกแล้วก็นั่งแล้วก็กินข้าวแล้วก็ดูโซเชียลมีเดีย
ครับ
แล้วหลังเกร็งไม่รู้รสอาหารแล้วอะเรารู้ว่ามันอร่อย
อืม
รสมันผ่านลิ้นเนี่ยมันก็อร่อยแหละ
ใช่
แต่เราไม่เคยอินกับการกินนะพี่กวงนะ
อืม
เคี้ยวเคี้ยวแล้วรู้ผ่อนคลายไม่มีคุณผู้ฟังลองดูก็แล้วกันนะคะส่วนวิธีที่อ้อมบอกไปเมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ฟัง ตะกั่วไม่อยู่ตอนบอกเขาบอกว่าให้เราลองถ้าคุณเครียด ให้ลองไปบ้วนปากเขย่าเขย่าปากสักเหมือนกับทำตัวบ้วนปากเหมือนเวลาเราจะแปรงฟันแล้วลองจุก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 นาทีถึงสองนาทีเขาบอกมันจะช่วยลดความเครียดได้เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังลองไปทำดูแล้ว feedback อ้อมด้วยว่ามันช่วยได้มากน้อยแค่ไหน
E F M Shark News.